สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามกับช่องโอมเพียงนะครับวันนี้ช่องโอมเพียงก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอมาฝากกับพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวนะครับยังอยู่ในเรื่องราวการทำนายลักษณะอุปนิสัยนะครับซึ่งวันนี้เป็นคำทำนายลักษณะอุปนิสัยนะครับคนเกิดปีกุนนะครับหรือปีหมูนะครับ ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายนะครับอลองมาฟังกันดูนะครับว่าผู้หญิงจะเป็นยังไงแล้วก็ ลักษณะอุปนิสัยของผู้ชายจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับจะแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายนะครับกับคำทำนายลักษณะอุปนิสัยนะครับช่องโอมเพียงของเราก็ได้นำมาฝากกับพี่ๆเพื่อนทุกคนที่เกิดในปีกุนนะครับลองมาฟังกันดูนะครับส่วนไหนดีก็นำไปปรับใช้นะครับส่วนไหนที่ไม่ดีเราก็ลองฟังไว้แล้วก็ลองพิจารณานะครับจะได้ปรับในส่วน ลักษณะอุปนิสัยของเราจะได้ดีขึ้นนะครับ สำหรับคนเกิดปีหมูหรือปีกุนนั้นนะครับธาตุเกิดของท่านก็คือธาตุน้ำนะครับเป็นคนธาตุน้ำนะครับทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายนะครับธาตุประจำเกิดปีเกิดของท่านก็คือธาตุน้ำนะครับเป็นสัญลักษณ์แห่งความใจดีนะครับสำหรับธาตุน้ำนะครับเป็นสัญลักษณ์แห่งความใจดีนะครับ ทำนายลักษณะอุปนิสัยคนเกิดปีกุนนะครับลองมาฟังของท่านชายดูก่อนนะครับ ชายใดที่เกิดในปีนี้ส่วนมากจะเกิดมาในกองความสุขและมีพี่เลี้ยงพเนาพนอมากพอทีเดียวนะครับฉะนั้นเจ้าชะตาจึงเป็นคนมีความรู้สึกว่องไวและกระฉับกระเฉงรับอารมณ์ได้ง่ายและทางใจรวดเร็วนะครับและชอบทำอะไรตามอำเภอใจนะครับของตนเองอยู่เสมอนะครับในวัยหนุ่มจะได้รับมรดกหรือการค้าจากบิดามารดาแม้มักจะต้องประสบกับอุปสรรคในการค้าเมื่อแรกๆซึ่งอาจจะทำให้ต้องล้มเลิกลงได้ง่ายๆถ้าจิตใจไม่หนักแน่นหรือเปลี่ยนแปลงได้ง่ายนะครับชีวิตในครอบครัวมีความสุขตามอัตภาพนะครับเพราะเป็นคนรักบ้านรักครอบครัวนั่นเองนะครับและเมื่อสูงอายุจะอุดมสมบูรณ์ด้วยเงินและลูกหลานมีการค้าที่ประกอบเป็นร่ำเป็นสันดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับ คำทำนายลักษณะอุปนิสัยนะครับคนเกิดปีกุนสำหรับท่านชายนะครับ และต่อมานะครับก็ลองมาฟังของท่านหญิงลองดูกันบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับคำทำนายลักษณะอุปนิสัยนะครับของหญิงใดที่เกิดในปีกุนหรือปีหมูนะครับหญิงใดที่เกิดในปีนี้ส่วนมากจะเป็นผู้หญิงที่มีจิตใจอ่อนไหวและเปลี่ยนแปลงอารมณ์ได้ง่ายนะครับหรือเปลี่ยนรสนิยมในของแปลกๆใหม่ๆอยู่เสมอนั่นเองนะครับแต่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะครับทำให้ชายรุมล้อมในความเป็นคนเจรจาไพเราะอ่อนหวานนะครับต่อชนทุกชั้นในวัยสาวนะครับจึงเป็นที่หมายปองนะครับของชายหลายคนและจะได้พบกับชายที่มีฐานะและหลักฐานมั่นคงดีแต่มักจะต้องได้สามีไม่น้อยกว่าสองคนนะครับหรือมิฉะนั้นก็จะต้องได้แต่งงานใหม่อีกครั้งในวัยสี่สิบกว่าขึ้นไปชีวิตในครอบครัวจะเป็นคนที่รักอของสามีและลูกและเอาใจใส่ต่อคนในครอบครัวเป็นอย่างดีขณะเดียวกันก็รักชีวิตสังคมนอกบ้านต้องมีอันให้อยู่ในวงสังคมเกือบตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับหญิงใดนะครับที่เกิดในปีกุนหรือปีหมูนะครับก็ลองฟังดูนะครับสิ่งไหนดีก็นำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของท่านนะครับสิ่งไหนไม่ดีก็ ฟังไว้แล้วก็นำไปเปลี่ยนแปลงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากนะครับสำหรับคำทำนายลักษณะอุปนิสัยนะครับของคนเกิดปีกุนหรือปีหมูธาตุน้ำนะครับเป็นธาตุเกิดประจำคนเกิดปีหมูนะครับเป็นสัญลักษณ์แห่งความใจดีนะครับแล้วก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่อง โอมเพียงของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม